สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นโกดังฟางของเรานะคะ ยังใช้ฟางเก็บอยู่จริงๆค่ะ แล้วก็จะวัดพื้นที่จากขอบตรงนี้เลยจนถึงปลายสุดประตูนู้นว่ามีระยะประมาณกี่เมตรนะคะ พระเอกของเราคือน้องจัส จัสอะไร จัสตินครับ ผู้ช่วยของเราวันนี้ ได้กี่เมตรคะ กี่เมตรแล้วคะพี่ สามสิบ แล้วอะไรนะ สามสิบ อ่ะ บอกน้องปล่อย แล้วก็วัดต่อ พี่บอกปล่อยเลย ตรงนี้ สามสิบเมตรแล้ว
ปล่อยเลยชัดเจน
ปล่อย ปล่อยเลยครับ อ่ะ พี่ พี่หมุนเลย พี่หมุนเก็บ วัดจากพุงเลยนะคะ ไปถึงขอบประตูค่ะ ตึงๆเลย เมื่อกี้ได้สามสิบเมตรละ ดึงให้ตึงเลยครับ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ สิบหก อีกสิบหกเมตร สามสิบเป็นสี่สิบหกเมตร โอเค สี่สิบหกเมตรได้ ก็จะเป็น สามสิบ บวก สิบเอ็ด เป็น สาม สี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ เดี๋ยวมาดูความลึกกันว่าเรามีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ ก็จะขอบ ขอบเหล็กตรงนั้นเดินมาถึงนี่ แปด เมตรก็ได้อยู่ เพราะฉะนั้นจะทำพื้นลึกกี่เมตรก็ได้ จะ สี่ เมตร ห้า เมตร หก เมตร หรือ แปด เมตรก็ได้ค่ะ ลาดซีเมนต์เลย เพื่อทำเรือนสองชั้น ถ้าวัดจากขอบ ขอบของโกดังไปถึงสุดทางนะคะ สิบ สิบ เมตรค่ะ เรามีพื้นที่ประมาณลึก สิบ เมตรได้เลย โอเค ขอบคุณมาก ลึก สิบ เมตร ยาวประมาณ สี่สิบหก เมตรค่ะ สี่สิบหก เมตรเนี่ยถึงขอบรั้วเลยนะจ๊ะ